วันนี้เราจะมา ดูเบาะไฟฟ้านะครับแกนเกลียนะฮะแกนเกลีย นะครับ รถยังใหม่อยู่เลยนะครับ ปรัปเอนนอนใช้ไม่ได้นะครับ นะอันนี้นอนลงไปแล้วนะครับ ไม่สามารถกดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเป็นอะไร ครับเดี๋ยวรื้อก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ถอดสวิตช์ออกมาแล้วนะครับ นะ กิฟเขาจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้กิฟ นะครับ นะอันนี้กิฟอยู่ข้างล่างนะครับ สายล่างนี้นะครับ นะตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเพื่อมาเข้ากับตัวนี้นะฮะสองข้าง นะครับ นะดึงเบาๆนะฮะดึงนะค่อยๆง้างเบาๆนะให้ตรงจังหวะ นะครับมันก็จะสามารถหลุดออกมาง่ายๆเคสนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะสวิตช์สกปรกนะครับเดี๋ยวเรามาลองรื้อทำการรื้อดูนะฮะ นะอันนี้เป็นปลั๊กนะครับนะปลั๊กนะครับเรากดปลั๊กแล้วก็ดึงสวิตช์ออกได้เลยนะครับนี่นะฮะ นะจากเมื่อสักครู่นะครับที่เราดึงออกมาแล้วนะฮะ มันก็จะมีกิ๊บอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้2ชิ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้1จุดนะครับตอนออกไม่มีปัญหา นะครับแต่ตอนเข้าเนี้ยต้องให้ตรงแล้วก็กดเข้าไปเบาๆกรึบนะฮะก็ลง นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปทำความสะอาดสวิตช์ก่อนนะครับ ครับแกนเกียร์นะครับแกนเกียร์นะครับ รถยังใหม่อยู่เลยไม่รู้ทำไมมันถึงเสียได้นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ปรัปเอนนอนเนี่ยใช้งานไม่ได้ ผมเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากสวิตช์นะข้างใน นะคนแท็กคนคงจะ สกปรกนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น สวิตช์นะฮะแกนเกลียนะครับ เหมือนเดิมฮะ วัสดุเราก็ ช้อนธรรมดาเนี่ยนะครับ นะก็ไขควงสี่แฉก นะทั่วไปคิดว่าน่าจะหาได้ตามบ้านเรานะฮะเครื่องมือพื้นฐานนะครับอันนี้ก็ช้อนกินข้าวธรรมดาไม่มีอะไร นะครับเหมือนเดิมฮะก็คืองัดนะครับงัดหัวงัดท้ายนะครับแป๊บหนึ่งแค่นั้นเองนะมันก็ออกแล้วนะครับเบาๆนะครับเหมือนกันฮะข้างบนข้างล่างนะงัดนะครับงัดนะงัดมันก็ออกแล้วนะครับ เท่านั้นเองนะครับเสร็จแล้วข้างหลังก็จะเป็นน็อต3ตัวนะครับ เห็นไหมครับ นะ1 2 3ถอดน็อต3ตัวนะครับแล้วก็เราก็มานั่งดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ นะหลังจากที่เราถอดน็อต3ตัวนะครับมันจะมีน็อต3ตัว นะครับหลังจากถอดออกมาแล้วสิ่งที่เราเจออันดับแรกเลยก็คือ น่าจะมีการถอดล้างสวิตช์แล้วนะครับแต่เข้าใจว่า คงจะยังไม่เคยถอดเข้ามาถึงข้างในขนาดลึกขนาดนี้ นะฮะมันก็เลยน้ำยามันไม่เข้าไปถึงหน้าคอนแทคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เนี่ยหน้าตามันก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะในขณะที่เราแกะสวิตช์ตัวนี้ นะครับ ระวังแผงตัวนี้นะครับเพราะว่าในนี้มันจะมีลูกปืน นะครับ ถ้าเราไม่ระวังหรือ เรา safety ไม่ดีพอเวลาที่ลูกปืนอะไรหลุดออกมาคราวนี้ เราจะต้องมานั่งคอยประกอบเข้าไปให้ได้ลักษณะเหมือนเดิมนะครับ อันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราฉีดพ่นน้ำยานะครับ ผมรับประกันนะอันนี้ยังไม่ได้ไปทดสอบนะเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปลองกันดูนะครับว่าจะใช้ได้ไหมนะฮะ นะระวังนะฮะไอตอนที่ถอดนี่ระวังนิดนึง ครับ เราก็ลองเอาสวิตช์มาเสียบดูนะครับ นี่นะฮะเมื่อกี้ตำแหน่งตัวนี้นะฮะที่ปรับนอนไปแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ นะอันนี้นะปรับนอนนะครับ ใช้ได้นะครับปรับขึ้นนะ เรียบร้อยหายเป็นปกตินะครับ ไหนๆก็เรา test แล้วก็ test ทุกระบบเลยนะครับ ลง ขึ้น นะครับ เดินหน้า นะครับถอยหลัง นะครับกระดกน่องนะครับจังหวะนี้นะกระดกน่องนะครับ ลง นะฮะกระดกน่องขึ้นใช้ได้นะครับ ก็คือหลักๆแล้วก็คงจะเกิดจากหน้าคอนแทคมันสกปรกคือ สาเหตุที่เป็นไปได้สูงมากที่สุดเลยก็คือนะกดมาแล้วพอมันสุดแล้วเนี่ย ไม่หยุดนะครับแล้วกดจนมันไหม้นะครับ อันนี้อันตรายนะครับ นะอันนี้ดันหลังนะครับปรับชุดนวดหลังนะครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปประกอบแผงเข้าแผงกันนะประกอบสวิตช์เข้าแผงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาประกอบเข้าแผงแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบใส่ ในรถนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากแล้วนะครับ นะใส่อันนี้เรามาวางไว้เฉยๆนะครับให้เข้าตำแหน่งแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็มาใส่เสียบปลั๊กนะครับ นะครับ test อีกทีนะครับ test อีกทีนะครับ อยู่นี่นะครับ เรากดนะนอนนะครับ นะ ยกขึ้นนะครับ นะนอนนะครับ ยกขึ้นนะครับ เรียบร้อย นะ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทีนี้ตอนที่เราจะประกอบนะครับนี่นะฮะให้ดูกิ๊บ นะครับ นะครับ เนี่ย นะครับ ตรงตำแหน่งเขาปุ๊บเมื่อไหร่นะฮะค่อยๆกดเบาๆนะครับกดเบาๆนะครับ อ๋อ ง่ายที่สุดเลยกิ๊บตัวนี้นะครับ เราแกะออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ เอามาเสียบใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับมาใส่ก่อนนะเพื่อเราจะได้เสียบเข้าตัวนี้นะครับ นะครับดูนะครับ นะแค่นี้ครับ นะเอาให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาตรง นะครับ นะ ลงนะครับขึ้น นะครับก้น นะครับ ขึ้น นะถอยหลัง นะครับเดินหน้า ปรัปเอนนอนนะครับอันนี้ปรัปเอนนอนนะครับ นะครับขึ้น นะครับเรียบร้อยสำเร็จไปด้วยดีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ไว้นะครับแล้วก็ต้องการ ให้เรารีวิว เบาะตัวไหนก็ลอง ใต้คอมเมนต์นะครับ